พามาดูบอนสีภาคใต้กันนะคะ นี่อันนี้บอนบ้านๆนะเลี้ยงตามธรรมชาตินะคะ นี่มาดูอันนี้สวยมาก อันนี้เขาเรียกว่าไก่สุดสงวนนะคะ เป็นบอนก้านดำนะคะนี่สีสันของเขาสวยจริงค่ะนี่ดู อันนี้งามงามสีสันสวยเนาะ เลี้ยงตามธรรมชาติเลยนะคะนี่แดดมาโดนแดดฝนมาโดนฝนเลยงามๆแบบนี้เลยแต่ละอันดู ใบใหญ่มากนะใบใหญ่มากๆเลยดู สวยมากเมื่อก่อนนี้ราคาจะแรงมากนะคะนี่ไก่สุดสงวนสีสันเขาสวยจริงเลยค่ะนี่ พื้นใบจะเป็นสีเขียว พื้นใบจะเป็นสีเขียวแก่แบบนี้เลยนะคะ งามงามดูกำลังแทงหลอดแทงหน่อออกมาใหม่ดู นี่หน่อแทงหลอดออกมาใหม่งามงามสีสันเขา สวย ดูสวยจริงๆเลย งามมากเลยไก่สุดสงวนนะคะ แล้วมานี้นี่ก็บอนบ้านๆเหมือนกันเลี้ยงธรรมชาติเหมือนกันนะคะนี่ช้างเผือกใบบัวนะคะ สีสันเขาก็จะสวยสดงดงามอย่างนี้เลยนะคะนี่ นี่มาต่อด้วยอันนี้อันนี้งามงาม แต่ไม่รู้ว่าเขาชื่อว่าอะไรนะคะนี่งามเนาะสีสันของเขาดูดิ ใหญ่มากสีสันของเขา อ่าเจ้าของเขาไม่อยู่นะคะนี่ สวยงามแบบนี้เลยสีสันก้านของเขาดูดูไอ้ไอ้ตรงไอ้ไอ้นี่เขาสวยมากสีสันนะ งามเชียวดูสีอันนี้ ป้ายชื่อมันหายแล้วนะคะ มาดูอันนี้อันนี้อีกอันนึงอันนี้ก็สวยค่ะ อันนี้เขาเรียกว่านางไหมนะคะนี่ สีสันเขาก็จะสวยประมาณนี้เลย นางไหมเนี่ยพื้นใบของเขาจะเป็นสีเขียวเข้มนะคะ ดูเขากัดสีสีสันงามงามนางไหม เมื่อก่อนนี้ก็จะขายดีมากๆเลยนะคะ นางไหมนะ แต่ตอนนี้นี่ราคาถูกมากๆแล้วนะคะนี่ อันนี้สวยงามมากๆเลยค่ะ เป็นบอนใบใหญ่ก้านยาวนะคะ ก้านสีดำนะคะ เป็นบอนเก่าเหมือนกันนะที่คนเล่นกันเยอะนะคะ เขาเรียกว่านางไหมนะคะ สีสันสวยจัง ส่วนอันนี้ต้นใหญ่มาก เขาเรียกว่าเจ้ากรุงไกเซอร์นะคะนี่ สีสันเขาก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะ เจ้ากรุงไกเซอร์นี่ สีสันเขาจะเป็นอย่างนี้เลย อ่า เป็นบอนเป็นบอนเก่านะคะ เป็นบอนเก่า แล้วก็เป็นบอนบ้านๆนะคะ นี่ สีสันเขางามมากเลยใบใหญ่นะคะ ใบใหญ่ก้านยาวเป็นบอนเก่ามากๆเลย แล้วก็เลี้ยงง่ายมากนะคะ เจ้ากรุงไกเซอร์ จะเลี้ยงมากง่ายมากๆเลย สีสันเขาก็สวยมากดูทรงต้นนี้ทรงใหญ่มากพุ่มใหญ่มากเลยนะคะนี่ สวยงามค่ะ มาดูนี่อีกต้นหนึ่งอันนี้เป็นเจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะ เจ้ากรุงเดนมาร์กกับไกเซอร์เขาจะคล้ายๆกัน แต่เจ้ากรุงเดนมาร์กนี่หน้าตาของเขาจะเป็นสีชมพูแบบนี้เลยนะคะ พื้นใบของเขาจะออกเป็นสีสีชมพูแบบนี้เลยนะคะนี่ งามเชียวดูแต่ละอัน เนาะสวยงาม <laughs> ดู อันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะเป็นเงาะถอดรูปนะคะ ถ้าจำไม่ผิดสีสันเขาก็จะสวยงามประมาณนี้เลย อันนี้เป็นทรงพุ่มแบบนี้เลยเป็นบอนเก่านะคะ เป็นบอนเก่านะคะ เก่ามากๆเลยนะคะ ที่ภาคใต้จะมีเยอะมากนะคะ เงาะพอไอเงาะถอดรูปนะคะ สีสันเขาก็จะสวยประมาณนี้เลย นี่เป็นทรงพุ่มแบบนี้เลยนะคะ กัดสีได้สวยๆแต่ละใบ นี่เขาเรียกว่าเงาะถอดรูปนะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะใช่เนาะ นี่ป้ายชื่อมันหายด้วยค่ะ แล้วก็มาต่อด้วยอันนี้ อันนี้เมื่อก่อนนี้ก็จะขายดีเหมือนกันนะคะ นี่ อันนี้เขาเรียกว่าทับทิมเม็ดใหญ่นะคะ นี่ หรือทับทิมสยามนั่นเองนะคะ นี่สีสันเขาก็จะสวยแบบนี้เลยนี่ เป็นทรงพุ่มใหญ่แบบนี้นะ สีสันเขาสวยๆค่ะ ดู เขาเรียกว่าทับทิมสยามหรือทับทิมแดงนั่นเองนะคะ ในสีสันเขาสวยๆแบบนี้เลยค่ะนี่ งามมากเนาะ เป็นบอนเก่าเหมือนกันนะคะ เป็นบอนเก่ามากๆเหมือนกันนะ ที่น่าสะสมนะคะนี่ มาต่อด้วยอันนี้ อันนี้เขาเลี้ยงธรรมชาตินะคะ อันนี้ไก่สุดสงวนเหมือนกันนะคะ เลี้ยงธรรมชาติเนาะ เวลาเขาโดนแดดเนี่ยสีสันเขากัดงามงามดูสีเขาสวยจริงค่ะนี่ สวยจริง ออกลูกออกหลานเพียบเลยนะคะ นี่ดูกำลังจะแทงไอ้ไอ้หลอดออกมาใหม่ๆงามงามแต่ละใบดูออกลูกออกหลานเพียบเลย เมื่อก่อนนี้คนก็เล่นกันเยอะนะคะนี่ คนเล่นกันเยอะนะ ราคาก็จะแรงนะคะ แต่ตอนนี้ราคามันถูกแล้วนะคะ คนก็ไม่ค่อยได้เล่นกันแล้วเนาะ แล้วมาต่อด้วยอันนี้ อันนี้เขาเรียกว่าม่านนางพิมพ์นะคะทำไมถึงเรียกม่านนางพิมพ์ ม่านนางพิมพ์เนี่ยไอ้ไอ้ตรงใบตรงนี้นะ ใต้ใบตรงนี้ของเขาจะบางนะคะ เขาจะคล้ายๆไก่สุดสงวนนะคะ แต่ว่าไก่สุดสงวนตรงนี้เขาจะไม่บาง แต่ถ้าเป็นม่านนางพิมพ์เขาจะบางนะคะ เนี่ยเห็นมือนะที่อยู่ใต้ๆนี้นะ มันจะเห็นมือเราเลยนะคะ นี่เขาเรียกว่าม่านนางพิมพ์นะคะ มันจะคล้ายๆเลยนะคะ คล้ายๆไก่สุดสงวนเลย แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะคะ เขาจะบางกว่านะคะ แล้วสีของเขาจะอ่อนกว่านิดนึงนะคะ สีสันเขาจะสวยๆแบบนี้เลยงามๆค่ะ นี่เขาเรียกว่าม่านนางพิมพ์นะคะ ต้นนี้นะ เป็นบอนที่น่าสะสมอีกต้นหนึ่งเลยนะคะ ก่อนนี้นะคนเขาหากันเยอะมากนะคะ บ้านบ้านเอม่านนางพิมพ์นะคะ นี่ สีสันงามงาม <laughs> นี่ก็พามาดูอีกต้นหนึ่ง อันนี้เขาเรียกว่าผีเสื้อสีชมพูนะคะนี่ หรือผีเสื้อชมพูนั่นเองนะคะ สีสันเขาก็จะเป็นแบบนี้เลย เมื่อก่อนนี้ก็ยังขายดีอยู่นะคะ เมื่อก่อนนี้ขยันขัดเที่ยว ตอนที่เล่นบอนสีใหม่ๆก็ยังขายได้นะ ไอผีเสื้อสีชมพูเนี่ย แต่ตอนนี้ขายไม่ได้แล้วนะ เป็นบอนเก่าเหมือนกันนะคะ เป็นบอนเก่าที่คนเล่นกันเยอะเหมือนกัน แต่ตอนนี้ไม่เล่นกันแล้วนะคะ เขาหาไปเล่นอย่างอื่นกันแล้วนะ อยู่ใกล้ๆกัน อันนี้เจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะ สีสันเขางามงามวางคู่กันดู อันหนึ่งเป็นสีชมพูหวาน อันหนึ่งเป็นสีเขียวเลยดู งามงามค่ะนี่ เขาเรียกว่าเจ้ากรุงเดนมาร์ก สีสันก็จะสวยแบบนี้เลยนะคะนี่ งามเนาะ สีสันเขา แล้วมาดูต้นนี้ อันนี้เขาเรียกว่าหน้าวัวแดงนะคะ หรือแดงหน้าวัวนั่นเองนะคะ เป็นบอนเก่าหายากนะคะ บอนเก่าหายากแล้วคนเล่นกันเยอะมากนะคะ นี่สีสันเขาก็จะสวยประมาณนี้เลยนะคะ นี่หน้าวัวแดงหรือแดงหน้าวัวนั่นเองเป็นบอนเก่านะคะ เป็นบอนเก่ามากๆเลยนะคะ นี่ที่ภาคใต้จะมีเยอะมากนะคะ หน้าวัวแดงหรือแดงหน้าวัวนะคะ นี่สีสันเขาก็จะสวยประมาณนี้เลยนะ คนไหนยังไม่มีก็หาสะสมได้นะคะ บอนเก่านะคะ นี่สีสันเขาก็จะงามงามค่ะ คุณผู้ชมค่ะ แล้วมาต่อด้วยต้นนี้ค่ะ ต้นนี้งามงามสีสันของเขาดู เพิ่งแทงหลอดออกมาใหม่งามงามวางใกล้ๆกันด้วย อันนี้จำชื่อเขาไม่ได้นะคะ เพราะชื่อเขาหายนะคะจำชื่อเขาไม่ได้ชื่อเขาหายก็เลยมาอัปเดตให้ดูนะคะ คนไหนรู้จักก็บอกด้วยแล้วกันเนาะนี่สีสันเขาก็จะงามงามแบบนี้เลย งามจริงค่ะ แล้วมาต่อด้วยต้นนี้ อันนี้เขาเรียกว่าอีเหนาบุษบานะคะทำไมถึงเรียกอีเหนาบุษบา เพราะว่าถ้าเป็นอีเหนาบุษบาเนี่ยเขาจะมีสีชมพูแบบนี้เลยนะคะนี่ สีชมพูจะเป็นแบบนี้เลย เขาจะกัดเป็นสีชมพูขาวนะคะ เขาก็เลยเรียกว่าอีเหนาบุษบานะคะ สีสันเขางามเนาะ เป็นบอนเก่าหายากเหมือนกันนะคะ บอนบอนประจำของภาคใต้เลยนะคะ อีเหนา นี่สีสันเขาสวยสวยดู สวยจริงค่ะนี่ แต่ละใบ งามยิ่งอันนี้เป็นสีชมพูเยอะเลยเห็นไหมเนี่ย อันนี้ก็เป็นสีชมพูเยอะเลยเขาเรียกอีเหนาบุษบานะคะ เป็นบอนสีที่น่าเล่นมากๆเลยอีเหนาทั่วไปเขาจะไม่มีเป็นสีชมพูนะ และพื้นใบเขาจะเป็นสีเขียวมากกว่าสีขาว แต่อีเหนาบุษบาเนี่ยพื้นใบเขาจะเป็นสีขาวมากกว่าสีเขียวนะคะ แล้วก็จะกัดเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ เขาก็เลยเรียกว่าอีเหนาบุษบา บอนสีที่น่าสะสมอีกต้นหนึ่งเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะหลังจากที่พามาชมบอนสีสวยๆแล้วนะคะคุณผู้ชม ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูหน่อยช่องขยันเที่ยวชาแนลนะคะวันนี้พามาชมบอนสีของภาคใต้นะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้องจ้า